สวัสดีครับผม ดามแดนนาคานะครับวันนี้ สั่งของอีกแล้วนะครับ เป็นนี่เลย background เป็นปลากัดนะครับ เมื่อวานได้คู่นี้มานะครับ ก็คือ Copper Star นะครับ แล้วก็ 2 ตัวนะครับ ของแถมเป็นสีทองนะครับ วันนี้ดามก็เลยสั่งเพศเมียนะครับ พร้อมผสมนะครับ เพศเมียพร้อมผสมนะครับ เป็นแม่พันธุ์ตัวแรกนะครับ เป็น marble นะครับ marble แม่พันธุ์ตัวที่ 2 ก็จะเป็นแม่พันธุ์สีทองนะครับ พอดีเลย ใส่กับคู่นี้พอดีนะครับ เราจะมาแกะรีวิวนะครับ มาแกะกันดูว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้าง เมื่อวานนี้ MKY 8 นะครับ หรือว่าร้านมะกรฟาร์ม วันนี้นะครับ เป็นของ Beta Shop นะครับ ของ Beta Shop นะฮะ ชึบขออนุญาตออกชื่อเสียงเรียงนามนะครับ มาเป็นแหนมสดอีกแล้วฮิวแหนมสดแหนมสดร้านนี้มีกันกระแทกให้ด้วยนะครับ มีกันกระแทกให้ด้วย กันร้อนด้วย กันกระแทกด้วยนะครับ ห่อมาเป็นอย่างดี ห่อดีมากอะ่ะ อย่าโดนถุงก็แล้วกัน ห่อดีมากเลยนะครับ มีการกันความร้อนให้ด้วยนะฮะ อันนี้ MB ก็น่าจะเป็น Marble ไหมเนาะการแพ็คบรรจุภัณฑ์นะครับ ถือว่าสุดยอดมาก สุดยอดป้องกันของเสียหายได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับที่ Beta Shop นะครับ ทาง Lazada นั่นเองนะฮะรีวิวของดามนะครับ อยู่ที่ YouTube นะครับ ช่องดามแดนนาคานะครับ หาดูได้เลย มีกันความร้อน กี่ชั้นเนี่ย ร้านนี้หีบห่อได้สุดยอดมาก แล้วก็ background ก็น่าจะเขาเอา background เป็นปลากัดไอ้หนู เอ็งเป็นแมวถอยไปแล้วก็เป็นมาอย่างเงี้ยโหสุดยอดสุดยอดมากร้านนี้ ก็คือไม่ต้องแกะกันอะ <laughs> สุดยอดมากเลยนะครับ เสียเวลานิดนึง แต่ต้องดูก่อนว่าผลิตภัณฑ์สินค้านั้นเป็นเยี่ยงกระไรนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่ะเห็นนะครับ ดูกันเห็น ตัวนี้เป็นมาเบิล มาเบิลจะเป็นยังไงดูสิร้านนี้ นะครับ ตัวแรก โอ้โห มาเบิล มาเบิลตัวนี้นะครับก็ความพึงพอใจ ก็น่าจะเหมือนกับของดามตัวนี้นะครับมาเบิลเหมือนกัน นะครับแต่ มาเบิลที่อยู่ในรูปนะครับก็จะเป็นสีขาวดำอันนี้เป็นสีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับหางเป็นสีน้ำเงินนะครับ คล้ายๆกับของดามตัวนี้ นะครับ แต่ผลิตภัณฑ์สินค้านะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดี แพ็กเกจโอเคเลยนะครับอ่ะเรามาดูแม่พันธุ์ ตัวที่2นะครับแม่พันธุ์ตัวที่2เป็นแม่พันธุ์สีทองนะครับ ชึบ ว้าว โอเค ชึบ อันนี้ มาเบิล สีทองนะจ๊ะ ก็คือเขาใส่ใจเรื่องของ การขนส่งนะครับมากเลย ร้านนี้มีกันความร้อนให้ด้วยนะฮะ มีกันความร้อนด้วยแล้วก็กัน ปลาของเรากันกระแทกตัวนี้จะนุ่มๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกันความร้อนฉนวนกันความร้อนนั่นเองนะครับเหมือนอย่างที่เราสร้างบ้านอยู่ใต้หลังคานั่นแหละ นะครับเอามาประยุกต์ใช้สุดยอดมาก ตัวแรกผ่านไปนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อ่าฮะ มาที่แม่พันธุ์ตัวสีทองนะครับ BETTA SHOP เนี่ยผมคิดว่าผมเคยสั่งอยู่นะ เคยสั่งอยู่ BETTA SHOP นะครับ โอเค แม่พันธุ์สีทองพำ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  ว้าวหนึ่งตัว ว้าวสองตัวเลยนะครับ ได้มาสองตัวเลยอะนะ สั่งหนึ่ง ได้สองนะครับ ถือว่า BETTA SHOP นะครับ แฟร์เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามดามด้วยนะฮะทาง YouTube นะครับ ดามจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านเลยนะฮะได้ชมกัน เกี่ยวกับการสั่งซื้อของนี่แหละนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมันมีการบันทึกวิดีโอนะครับ แล้วก็ให้เห็นเห็นเลย ไม่มีการตัดต่อนะครับ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อ เห็นเห็นเลยนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน BETTA SHOP นะ